มาอยู่นี่อายุเจ็ดขวบกะ พี่เคยได้อุ้มเขาว่านอนอยู่
อืม
ปราสาทนี่กับ พังลงเบิด
ลาวจากยโสว่าติ
อยู่ตะกี้มัน
ยโสขึ้นอุบลได้แต่ก่อน
เออตะกี้มันอำเภอมหาชนะชัยเป็นบ่หรอ
อ๋อมหาชนะชัย
มันขึ้นอุบลบ้าน
มหาชนะชัยก็ติด
ยะโสก็ขึ้นอุบลเบิดละสมัยตะกี้
ติดราศีสไลด์บ้านข่อยได้น่ะบ้านผมได้น่ะ
ติ บ้านนี้ซุมื้อข้อวัง
ครับ ครับ
บ้านใหญ่อยู่
อืม
บ้านติ้วกุดน้ำใส
บ้านผมอยู่น่ะราศีสไลด์
อืม
ติดคำเขื่อนแก้วติดมหาชนะชัยนั่นแหละใกล้ๆกัน
คำเคียนแก้วบ้านคำสมหม้ออีหยังสิ ตะกี้มันบ่ทันได้เจริญมันขึ้นอุบลเบิด
ผู้ใดพามาพ่อแม่ฮึ
พ่อแม่
ปู่ย่าตายายฮึจั่งใดมาจั่งใด
พ่อแม่พามาหาบกระดอนค้อนกระเจียวมาเส้นหน่อย
เออ
คำใสนอนหัน
เพิ่นบอกให้ฟังว่าน้ำท่วมบ่ฮึจั่งใด
เพิ่นว่าน้ำ
คือได้มา
น้ำท่วม นี่แม่ใหญ่อันนี้เราเว้าเก่งแม่ใหญ่อ้วนๆเราขายของโบราณจะไปหาเพิ่นเลย
เออ ครัวฮอดนู่นสกลนครสโอ้แสดงว่าคนอุบลนี่กระจายไปหลายหม้องเนาะ
โอ้ยผมไปอยู่ภาคใต้ไปอยู่ อัน แม่นเบิดตัวคนอุบลศรีสะเกษ
อืมอืม
ศรีสะเกษเขาเจ้าแห่งไปจังหวัดจันทน์
ครับ
สระแก้วจังหวัดจันทน์บ้านนี้ถึงเวลาเพิ่นขึ้นมาเฮ็ดนาเพิ่นก็ขึ้นมาถึงเวลาเพิ่นไปเฮ็ดไร่เพิ่นก็ไปเก่งเด้
ครับ
อย่าว่าเด้อ
อืม
ไปบนใด ลาวแตกเขมรแตกโอ้อัน ลาวเฮาไปบนใดเขมรแตก อันไทยแตกตัวมันเก่ง
อืมอืม
อีสานเฮามันคนมันแม่นบ่
อืม แม่นไปไสฮวกก็ดับหม้องนั้นล่ะ
เออ ไปอัน
<laughs> ไปสอนฮวกสอนหยังเก่งคักแหย่ไข่มดแดง
อัน เขามักแต่คนอีสานมันมัน
อืม
อยู่
อดทน
สาแก้วอยู่ใต้ก็มีแต่คนอีสานเด้อ
ครับ แม่นแม่นแม่น
พุ่นละอยู่บนยโสพุ่นละ
อืม
มาแต่น้อยๆพุ่นมาแต่ยางลมพุบลมพับมาพุ่น ที่เกียนมา
อืม
ก็มา ขายกล้วยขาย หม้องใดมีน้ำก็พาควาย
อืม
หม้องใดมีน้ำก็พาควายเลยมาเห็นหม้องนี้เลยเอาลูกพาลูกพานี่มา
อืม
ก็เลยมาอยู่
มาแต่อุบลพู้นว่าติ
จ้ายโสพุ่นล่ะพ่อวังพุ่นล่ะ
อืม ว่าวัง
ก็มาแต่น้อยๆพุ่นน่ะ
มาแต่เป็นเด็กน้อยพู้นเนาะ
จะมาจะมาเข้าโรงเรียนปีปหนึ่งอีก
อายุยืนสุขภาพแข็งแรงได้มาเว้านั้นเว้านี้ให้ลูกหลานฟังเนาะ
จ้า
เหรียญพุทธก็มี
อยู่บ้านเราก็มีความสุขตามอัตภาพแหละเนาะยาย
ค่ะค่ะค่ะ
อืม ขอให้บ่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็พออยู่เนาะ
เหรียญเก่าก็มี
จ้า
ล้อเก่าล้อ
หลายยายขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะค่ะค่ะถูกค่ะสาธุ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ครับอ่ะอวยพรให้หลานแหน่
ค่ะขอให้อายุมันคนยืนเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อให้โชคให้มีโชคมีลาภงวด
กำแพงแก้วเป็นแนวกำแพงชั้นนอกของโบราณสถาน ก่อสร้างด้วยศิลาแลง สูงประมาณ สองเมตร เจ็ดสิบเซน ล้อมรอบโบราณสถานมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร บริเวณกึ่งกลางของแนวกำแพงทั้งสี่ด้านก่อสร้างเป็นซุ้มประตูหรือว่าโคปุระ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าปราสาทเมืองต่ำ ซุ้มประตูทางเข้าเราเรียกว่าโคปุระนะครับ ซึ่งโคปุระนี้เชื่อมต่อกับ กำแพงแก้วนะครับ ซึ่งสร้างด้วย ศิลาแลงนะครับ กำแพงแก้วนี้จะสร้างด้วยศิลาแลงนะครับ นี่คือลักษณะของหินศิลาแลง นะครับ ส่วนซุ้มประตูทางเข้าหรือว่าโคปุระนั้น วัสดุนั้นทำจากหินทรายนะครับ ที่ซุ้มประตูกำแพงแก้วทิศตะวันออกนี้ทับหลังเขาจะจำหลักเป็นรูปพระกฤษณะตอนปราบนาคกาลิยะ ภาพแกะสลักนี้พระกฤษณะทรงยืนอยู่ในท่ายืนท่ามกลางเศียรพญานาคทั้งเจ็ดเศียร ซึ่งมีลำตัวแยกออกเป็นลำพวงมาลัยทั้งสองข้าง เป็นภาพจำหลักที่มีความสมบูรณ์และสวยงามมากนะครับ ในคัมภีร์วิษณุปุราณะของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ได้กล่าวไว้ว่าพระกฤษณะนี่ก็คือ การอวตารลงมาของพระวิษณุนะครับ พระองค์จะอวตารลงมาเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนในยามที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ เหตุการณ์ในภาพแกะสลักนี้ก็เช่นเดียวกัน นาคกาลิยะนี่โดยปกติมีนิสัยอันธพาลชอบ เกเรทำลายก่อกวนผู้อื่นอยู่เสมอ นาคกาลิยะนี่อาศัยอยู่ในทะเลสาบกาลินที ตั้งตนเป็นเจ้าครอบครองพื้นที่ทะเลสาบแต่เพียงผู้เดียว อยู่มาวันหนึ่ง เด็กเลี้ยงโคกลุ่มหนึ่งได้นำสัตว์เลี้ยงของพวกตนมากินน้ำที่ทะเลสาบแห่งนี้ นาคกาลิยะนี่ก็พ่นพิษทำให้เด็กทั้งหมดเสียชีวิตทันที พระกฤษณะมาพบเข้าก็ได้ช่วยชุบชีวิตให้ฟื้นคืนชีพหมดทุกคน จากนั้นพระกฤษณะจึง ตั้งใจจะสั่งสอนนาคกาลิยะตัวนี้ให้รู้สึกสำนึกผิด จึงได้ลงไปยังทะเลสาบ และได้ทำการต่อสู้กับนาคกาลิยะ การต่อสู้เป็นไปด้วยความดุเดือดเผ็ดร้อนนาคกาลิยะมีฤทธิ์มาก รัดพระกฤษณะไว้แน่นแล้วก็พ่นพิษใส่ร่างทำให้พระกฤษณะนี่สงบนิ่งไปชั่วระยะหนึ่ง แต่ในไม่ช้าพระกฤษณะก็สลัดจากวงรัดของพญานาค และก็ได้กลับมาเป็นฝ่ายรุก ขณะนั้นพญานาคก็แผ่พังพานออกเป็นพันเศียร พระกฤษณะก็ได้ก้าวเข้าไปเหยียบย่ำอยู่ในท่ามกลางของพังพานนาคกาลิยะนั้น ได้ยืนอยู่ในท่าร่ายรำที่สวยงาม ภายในกรอบของวงเศียร ขณะเดียวกันก็ได้สะกดพญานาคให้สงบนิ่งอยู่ในสภาพหมดแรง ภาพเหตุการณ์ตอนนี้ชาวฮินดูนี่จะถือว่าเป็นภาพที่สวยงามนะครับ จึงนำมาสลักลวดลายในศาสนสถาน ภาพดังกล่าวก็ปรากฏอยู่ในทับหลังปราสาทขอมได้หลายที่นะครับ โดยเฉพาะยุคบาปวนเนี่ยจะนิยมสลักกันมาก ยุคศิลปะบาปวนของขอมนี่จะอยู่ในช่วงพศ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับ หรือว่าในช่วงรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง พระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง และพระเจ้าหันสวรมันที่สามนะครับ